ก่อนจะนอนแล้วก็ซ่อมเล่นๆสักหนึ่งเครื่องก่อนนะครับ เครื่องนี้เอามาจากจันทบุรีนะครับ พวกให้มา ตอนแรกว่าจะเอามาเป็นอะไหล่แหละ แต่พอดีฐานมันก็ยังใช้ได้อยู่ ก็เลยหามอเตอร์ใหม่เข้าไปใส่ ก็ใช้ได้ครับ โอเค จากนั้นเราก็จะประกอบ ตัวนี้เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะครับ ซื้อมอเตอร์ใหม่มานานแล้วล่ะ กำลังจะเปลี่ยนมาแล้วแหละ แต่มันยังไม่ได้ใส่โน่นนี่นั่น ก็เลยรื้อออกมาใหม่ ฐานเครื่องนี้สมบูรณ์แบบนะครับ ไม่มีอะไรเสียเลย มีเสียก็มอเตอร์ครับ แต่เปลี่ยนออกไปแล้วล่ะ เอามอเตอร์ใหม่มาใส่แทนแล้ว มันก็ประกอบเพื่อที่จะใส่ใบพัดให้เรียบร้อยนะครับ ก็มันก็ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราเอาเครื่องยี่ห้ออื่นมาใส่กัน มันก็ต้องลำบากที่จะใส่หน่อยนึง แต่แล้วก็เรียบร้อยครับ นี่เราเปลี่ยน อันนี้มอเตอร์มันนะครับ นี่เราไปเอา นี่ อันนี้มอเตอร์ใหม่นะครับ อันเนี้ย ถ้าใครสนใจอยากเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ก็ได้นะครับ ราคาย่อมเยาเป็นกันเอง นี่ใส่ได้แจ๋วเลยครับ นี่เหลือเครื่องนี้อีกเครื่องนึงเนี่ย นานแล้วนะตัวเนี้ย ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ไอ้ขี้เกียจซ่อม ถ้าซ่อมก็ได้แล้ว มีครบหมดทุกอย่างแล้วอะไร ทั้งมอเตอร์ ทั้งสวิตช์ทั้งสายไฟอะไรก็ซื้อมาหมดเรียบร้อย แต่ยังไม่อยากทำแค่นั้นเองครับ ตัวนี้ทำเยอะหน่อยนะ เพราะว่าสายฟงสายไฟอันนี้ช่างเก่าเขาก็ตัดมาจนเกรียนนะครับ ไม่รู้ว่าแกต่อยังไง เอาสายไฟสองเส้นต่อเข้าหากัน โอ้โห ดีวันนั้นน่ะไม่ช็อตแน่นอนเลยอะ ช่างที่ไหนไม่รู้ครับ พอดีมาไล่สายไฟใหม่ อ้าว แน่นอนเลยอะ
Armani, Armani, yeah. Armani, Armani, oh. सोचो तो रखूं मैं ऊपर, वो कहती है पैसा लाके दो। Armani, Armani, yeah. Armani, Armani.
นี่เสร็จเรียบร้อย ทดลองดูสิ นี่เรียบร้อย แล้วก็มีอีกเครื่องหนึ่งนะครับ สีชมพูเหมือนกัน ตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับ นี่ ใครสนใจจะซ่อมพัดลมก็เชิญได้เลยนะครับ ราคาย่อมเยา เป็นกันเอง โอเคครับ สวัสดีครับ
सर पे छत किसकी, जमीन मेरे पैरों तले। राजा कहता तेरे भाई नहीं वो बने सगे। मैं अगर देता वादे।